สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า The Roundup เป็นหนังปี 2022 นะครับ 4 ปีหลังจากเหตุการณ์ในภาคที่แล้ว หน่วยปราบปรามได้รับมอบหมายภารกิจ ให้ตามจับตัวผู้ร้ายหนีคดีข้ามชาติ โดยมีนายตำรวจมาซอกโด พระเอกของเราคนเดิม และเขาต้องตามสืบเรื่องราวนี้ และหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นด้วยคำโปรยที่ว่า โดยเฉลี่ยแล้วอาชญากรมากกว่า 300 คน หลบหนีไปต่างประเทศทุกปี เพื่อหลีกเลี่ยงการสอบสวนของตำรวจ โดยชอบกบดานไปยังตะวันออกเฉียงใต้ โดยพวกมันชอบจับตัวนักธุรกิจชาวเกาหลีเพื่อไปเรียกค่าไถ่ และหนังก็เปิดเรื่องมาที่ประเทศเวียดนาม จงฮุน เขาได้พายงกีซึ่งเป็นนักธุรกิจมาดูสถานที่ที่จะลงทุน แต่เมื่อเขาคุยกันอยู่นั้น จงฮุนก็ได้บอกยงกี ว่ามีนักธุรกิจที่ทำเรื่องการเช่ารถยนต์จะคุยกับเขา และทันใดนั้นเองรถตู้ก็ขับมาจอดเข้าเทียบท่า แล้วคนที่อยู่ในรถตู้นั้นก็คือแฮซัง และก็เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ ว่านี่ไม่ใช่นักธุรกิจอะไรทั้งสิ้น เขาได้ร่วมมือกับจงฮุนเพื่อซ้อมยงกีในรถตู้ และจะนำเขามาเรียกค่าไถ่ ตัดกลับมาที่กรุงโซล ซึ่งในตอนนี้ก็เกิดเหตุความวุ่นวาย เพราะว่ามีคนบ้าได้จับตัวประกันเอาไว้2คน และในตอนนั้นตำรวจขาใหญ่ของเมืองก็ได้โผล่ออกมา และเขาคนนี้ก็คือมาซอกโดพระเอกของเรานะครับ หลังจากนั้นหัวหน้าตำรวจก็ได้วางแผน เพื่อรับมือกับคนบ้า แต่ลูกน้องตำรวจนั้นกลับไม่ฟังเขาเลยสักคน ทุกคนคอยแต่จะฟังว่ามาซอกโดนั้นสั่งอะไรมาด้านมาซอกโดได้ตกลงกับทีมของเขา โดยจะส่งตำรวจ2คนเข้าไปหลอกล่อคนบ้า แล้วเขาจะแอบเข้าไปข้างหลังร้านเพื่อจะช่วยตัวประกัน ซึ่งในตอนแรกแผนของเขาก็คือปฏิบัติการเงียบๆ แต่เนื่องจากตัวของเขานั้นใหญ่มากทำให้เขาเดินไปชนเข้ากับเชลฟ์วางของ จนมันร่วงลงมา แล้วทำให้เกิดเสียงดังขึ้น จนคนบ้ารู้ตัว และเมื่อแผนการย่องเข้าไปข้างหลังร้านไม่ได้ผล เขาก็เดินตรงเข้าไปหาคนบ้าทันที แล้วก็รอให้มันแทงเข้ามา และเมื่อมันแทงเข้ามาแล้ว เขาก็จับแขนของมันทุ่มลงพื้นเต็มๆ ซึ่งในตอนแรกเขาก็จะสั่งสอนมันพอเป็นพิธี และจะส่งให้ตำรวจเพื่อจัดการต่อไป แต่ว่ามันนั้นก็ได้กัดมือของเขา นั่นทำให้เขาหงุดหงิด แล้วก็ใช้มือฟาดไปที่หน้าของมันจนล้มลง แต่ทว่าเรื่องก็ไม่ได้จบแค่นั้น นี่กลายเป็นข่าวใหญ่ลงหน้าหนังสือพิมพ์ เพราะสื่อมวลชนและประชาชนมองว่ามาซอกโดนั้นทำเกินกว่าเหตุ เพราะว่าผู้ก่อเหตุต้องแอดมิดที่โรงพยาบาลนานกว่า 12 สัปดาห์ ด้านมาซอกโดคุยกับลูกน้องของเขาว่าไม่ต้องห่วงหรอก ในข่าวมันเซ็นเซอร์หน้าของเขาอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร และลูกน้องของเขาก็หัวเราะออกมา และก็บอกว่าแค่เห็นคอในรูปก็รู้แล้วว่าเป็นเขา ตำรวจหุ่นแบบนี้มีไม่กี่คนหรอก ก่อนที่พวกเขาจะหัวเราะออกมาอีกครั้ง ในระหว่างที่ตำรวจคุยกันอย่างสนุกสนาน หัวหน้าของมาซอกโดก็ได้เข้ามาในห้องพร้อมกับท่าทีที่เซ็งมาซอกโดก็ถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นด้านหัวหน้าก็ตอบกลับมาว่าเขาโดนสารวัตรตำหนิเรื่องที่นายทำเกินกว่าเหตุด้านมาซอกโดก็พยายามจะช่วยหัวหน้าโดยการบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับสารวัตรให้แต่หัวหน้าเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเขามีงานใหม่ให้กับมาซอกโดทำนั่นคือไปรับคนร้ายที่เวียดนามโดยเรื่องมันมีอยู่ว่าจงฮุนมันมอบตัวจากคดีที่มันลักพาตัวชาวเกาหลีที่เวียดนามแล้วเราต้องพาตัวมันกลับมาซึ่งมาซอกโดก็ถามหัวหน้ากลับไปว่าทีมของเรามีใครบ้างส่วนลูกน้องแต่ละคนนั้นก็ได้เสนอตัวออกมาเพราะพวกเขาอยากทำงานกับมาซอกโดที่เวียดนามแต่ก็ต้องแห้วนะครับเพราะหัวหน้าบอกว่าเขาจะไปกับมาซอกโดเองต่อมาทั้งสองก็ได้มาที่ประเทศเวียดนามซึ่งตำรวจทั้งสองคนนั้นก็โดนค้นตัวจากตม.ก่อนที่เจ้าหน้าที่กงสุลจะมารับตัวทั้งสองคนไปหาอะไรกินยามค่ำคืนและในตอนที่พวกเขากินอยู่นั้นก็ได้มีคนเอาใบปลิวโฆษณาร้านของตัวเองมาแจกให้กับมาซอกโดซึ่งชายคนนั้นก็มีฉายาว่าเบนซินซึ่งมาซอกโดนั้นรู้จักดีเพราะตำรวจเคยจับไอ้คนนี้อยู่หลายครั้งด้านเบนซินนั้นก็มานั่งด้วยและก็ถามมาซอกโดว่าลูกพี่มาทำอะไรที่นี่ด้านมาซอกโดนั้นก็ตอบไปว่าเขามาพักผ่อนแต่เบนซินเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่ามาโกหกเขาเลยบอกมาเถอะว่ามาที่นี่ทำไมแล้วเขาก็เตือนมาซอกโดในเรื่องที่สำคัญว่าให้ระวังตัวเอาไว้เพราะตำรวจเกาหลีไม่มีอำนาจที่นี่แล้วนักเลงที่นี่ก็ไม่เหมือนกับที่เกาหลี พวกมันพกมีดกับปืนเป็นเรื่องปกติในวันรุ่งขึ้นมาซอกโดได้มารับตัวคนร้ายที่สถานกงสุลที่ต้องถูกส่งต่อไปที่เกาหลีและระหว่างนั้นมาซอกโดก็ถามว่าทำไมมันถึงยอมมอบตัวแล้วเราก็รู้คำตอบนะครับเพราะว่ามันรู้สึกผิดแต่มาซอกโดนั้นก็คิดว่ามันคงมีอะไรแปลกไปเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่ทว่ามันนั้นก็ทำหน้ายียวนกวนประสาทและก็ตอบว่าก็อยากรับผิดไงให้ช่วยพาเขาไปรับผิดที่เกาหลีหน่อยด้านมาซอกโดนั้นรู้สึกหมั่นไส้ไอ้คนนี้ไม่ไหวแล้วเลยขออนุญาตหัวหน้าของเขาทำห้องสอบสวนให้หน่อยด้านหัวหน้าของเขาก็เข้าใจทันทีว่ามาซอกโดนั้นหมายถึงอะไรซึ่งเขานั้นก็ได้เอาแก้วไปครอบกล้องวงจรปิดทั้งหลายแล้วก็ยืนเฝ้าทางเข้าเอาไว้ และนี่ก็ถึงคิวการสอบสวนแบบมาซอกโดนะครับเขาได้ถามกับจงฮุนไปดีๆว่าแกมอบตัวทำไมซึ่งมันนั้นก็ยังยืนการคำเดิมว่ามันรู้สึกผิดมาซอกโดจึงจับศีรษะของมันกดลงไปที่พื้นและก็บอกว่าให้บอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ซึ่งตัวของมันนั้นก็ได้ขายความลับออกมาว่าจองโดมันตามเก็บเขาอยู่มาซอกโดเลยถามต่อว่าลีจองโดมันอยู่กับแกงั้นเหรอแล้วมันจะฆ่าแกทำไมแต่ทว่ามันก็ยังปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันด้านมาซอกโดนั้นก็รู้ว่ามันพูดโกหกเลยจับหัวของมันกดลงไปกับโต๊ะแล้วก็เอามือทุบโต๊ะให้เกิดเสียงดังจนหูของมันจะแตกแล้วมันก็บอกความจริงอีกข้อหนึ่งให้กับมาซอกโดฟังว่ามันนั้นไปแย่งผู้หญิงของจองโดมามันก็เลยตามมาฆ่าเขา ซึ่งมาซอกโดก็เค้นความลับต่อไปว่าให้บอกที่อยู่ของจองโดมาซะแล้วมันก็ยอมบอกที่อยู่มานะครับและภารกิจของมาซอกโดก็ได้เพิ่มขึ้นนั่นคือเขาต้องไปตามหาตัวจองโด ต่อมามาซอกโดได้เดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของมันพร้อมกับหัวหน้าและเมื่อเข้าไปข้างในก็พบว่าจองโดนั้นได้เสียชีวิตอยู่กลางห้องพักของตัวเองไปแล้วมาซอกโดเนี่ยจึงได้กลับไปหาจงฮุนและก็ถามคำถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงโดนฆ่าแต่ทว่ามันเองนั้นก็ยัง stun แล้วก็ยังถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นด้านมาซอกโดนั้นก็จะใช้วิธีเดิมโดยการง้างมือขึ้นมาจะตบมันแต่หัวหน้าของเขาก็ได้ห้ามไว้ก่อนซึ่งจองฮุนนั้นก็ได้สารภาพเรื่องทั้งหมดว่าเมื่อหลายวันก่อนกลุ่มของพวกมันได้ลักพาตัวยงกีมาเพื่อจะเรียกค่าไถ่และเมื่อค้นตัวก็พบว่าในตัวของยงกีนั้นพกเงินสดอยู่ไม่เท่าไหร่พวกเขาเลยเซ็งกันมากเพราะคิดว่าจะทำเงินได้มากกว่านี้ด้านแฮซังซึ่งเป็นหัวหน้าก็ได้บอกพวกแก3คนมันกระจอกจริงๆแต่ทั้ง3คนก็ได้ตอบกลับว่าทำไมแกถึงพูดอย่างนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเกียงแฮซังก็ตายไปนานแล้วแล้วจังหวะที่มันเถียงกันอยู่นั้นยงกีก็เปิดประตูรถตู้และวิ่งหนีเข้าไปในไร่ซึ่งพวกมันทั้ง3คนนั้นก็ไล่ตามจนทันยงกีได้ขอร้องพวกมันว่าให้ไว้ชีวิตเถอะแล้วก็บอกว่าเขาจะเป็นคนให้เงินทั้ง3คนคนละ100ล้านวอนไปเลยและยังบอกอีกว่าที่โรงแรมที่เขาพักอยู่นั้นมีเงินกับทองคำแท่งด้านจงฮุนก็ถามเขาต่อไปว่ารหัสตู้เซฟคืออะไรเขาจึงบอกรหัสตู้เซฟไปแล้วทันใดนั้นแฮซังก็หยิบมีดออกมาฟันยงกีจนเขานั้นต้องตายไปแล้วหนึ่งใน3คนก็ถามแฮซังว่าทำอย่างนี้ทำไมรอให้ได้เงินก่อนสิซึ่งตอนนั้นเองมือขวาของแฮซังก็ได้โผล่ออกมาจากข้างหลังแล้วก็ได้ปาดคอเขาจนตายลงไป หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ฝังร่างของมันส่วนทางด้านมือขวาของแฮซังได้เข้าไปค้นในตู้เซฟยงกีแล้วก็พบเงินมากกว่า200ล้านวอนแล้วก็เจอทองคำแท่งอีกแต่ลูกพี่ของเขาอย่างแฮซังก็บ่นออกมานี่มันน้อยกว่าที่คิดเขาจึงคิดต่อไปว่าจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงแล้วเขาก็ได้เอามีดไปตัดแขนของยงกีและส่ง SMS ให้พ่อของเขาและบอกว่าคุณชเวตอนนี้เราได้แขนลูกชายคุณมาแล้วถ้าอยากให้เขาได้กลับไปก็ให้เอาเงินมาให้500ล้านวอนหลังจากนั้น2วันพวกเขาก็เอาเงินมาให้ซึ่งตัวจงฮุนกับจองโดเลยหนีออกมาเพราะไม่รู้ว่าพวกแฮซังมันคิดอะไรอยู่แล้วมันอาจจะฆ่าเขาเมื่อไหร่ก็ได้และนี่ก็ทำให้เขายอมมอบตัวเพื่อจะกลับไปรับโทษที่เกาหลีดีกว่ายอมเสี่ยงตายในการอยู่กับแฮซังเมื่อได้ข้อมูลดังนั้นมาซอกโดก็ติดต่อลูกน้องที่เกาหลีว่าให้สืบข้อมูลของแฮซังและเรื่องของคนหายที่ชื่อว่ายงกีด้วยซึ่งในตอนนั้นเขาก็ทำเรื่องขอหมายค้นแต่เจ้าหน้าที่กงสุลเวียดนามที่ชื่อว่าปาร์คก็ได้บอกว่ากระบวนการนี้มันช้าเอามากๆต้องรอเป็นเดือนกว่าจะได้มาด้านมาซอกโดจึงได้บ่นว่าถ้าเรารอหมายค้นเป็นเดือนสงสัยไอ้แฮซังมันคงหนีไปแล้วต่อมามาซอกโดได้ไปที่ฝังศพและก็พบว่าประตูนั้นมันล็อกเขาจึงเข้าไปถีบประตูแต่ถีบยังไงก็ถีบไม่ออกหัวหน้าของเขาเลยบอกว่านายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะที่นี่ไม่ใช่เกาหลี มาซอกโดเนี่ยก็เถียงกลับไปว่าจะให้เขาทำยังไงล่ะถ้ากฎหมายประเทศนี้ปกป้องคนประเทศเราไม่ได้เราก็ต้องจัดการเองและทันใดนั้นเขาก็ถีบประตูเข้าไปเต็มแรงจนประตูมันเปิดออกและพวกเขาทั้ง3คนก็ได้ขุดดินเพื่อหาที่ซ่อนศพและพวกเขาก็เจอศพจนได้นะครับจึงได้เรียกตำรวจท้องถิ่นให้มาจัดการด้านมาซอกโดได้โทรหาเบนซินและก็ถามไปว่ารู้จักแฮซังไหมด้านเบนซินนั้นก็ตอบว่าเขารู้จักเพราะว่ามีมาเฟียเกาหลีอีกคนหนึ่งตามหาไอ้คนนี้เหมือนกันแล้วคนคนนั้นก็มีชื่อว่าลาคูมาซอกโดเลยได้บอกกับเขาไปว่าให้ส่งที่อยู่ของลาคูมาให้หน่อยซึ่งในตอนนั้นตำรวจเวียดนามก็ได้มาหาเรื่องพวกของมาซอกโดและก็บอกว่าพวกคุณนั้นต้องรับผิดชอบเรื่องที่บุกรุกเข้ามาซึ่งทางด้านหัวหน้าก็เถียงมันกลับไปว่าคนของเราถูกฆ่าตายแล้วจะให้เราอยู่เฉยได้ยังไงและก็มีนักฆ่าเกาหลีกลุ่มหนึ่งพวกมันได้เจอกับที่ซ่อนตัวของแฮซังแล้วเมื่อบุกเข้าไปก็เจอกับกองเงินจำนวนมากส่วนทางด้านของมาซอกโดเขายังทำภารกิจตามหาตัวแฮซังโดยได้ไปตามที่อยู่ของลาคูตามที่เบนซินให้ข้อมูลกับเขามาและก็พบว่ามันเป็นโกดังเก่าที่มีแต่คนเกาหลีกำลังเล่นคาสิโนกันอยู่มาซอกโดนั้นเลยโชว์ท่าไม้ตายโดยการโชว์สัญลักษณ์ตำรวจและก็ถามคนที่อยู่ในนั้นว่าลาคูอยู่ไหนแต่ทว่าในนั้นมันก็มีแต่นักเลงและพวกมันก็ยังไม่ยอมบอกว่าลาคูอยู่ที่นี่หรือไม่ด้านมาซอกโดที่เหลืออดจึงได้จัดการจับหัวมันโขกกับโต๊ะเพื่อสั่งสอนแล้วก็ซ้อมลูกน้องของมันไปอีกหนึ่งคน ซึ่งตอนนั้นเองลาคูก็ได้โผล่ออกมาแล้วก็เอาปืนจี้ไปที่หัวของมาซอกโด แล้วก็ถามเขาว่าตำรวจภาษาอะไรมาหาเรื่องคนอื่นแล้วที่นี่ก็คือเวียดนามไม่ใช่เกาหลีซึ่งในตอนนั้นมาซอกโดเนี่ยก็จับปืนของมันมาแล้วก็ถามมันว่าแกตามหาตัวแฮซังทำไมลาคูเนี่ยก็บอกว่ามีคนจ้างให้เขาตามหามาซอกโดนั้นก็ถามต่อไปและไอคนที่จ้างแกมาคือใครลาคูก็บอกว่าเขานั้นไม่รู้แต่ว่าเป็นนักฆ่าที่มาจากเกาหลีและหนังก็ตัดกลับมาที่บ้านพักของแฮซังเขาเดินกลับบ้านมาและก็พบว่ามีก้นบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านนั่นแปลว่ามีคนแอบเข้ามาในบ้านของเขาอย่างแน่นอนและคนที่อยู่ข้างในนั้นก็คือนักฆ่าเกาหลีนั่นเองเขาจึงเข้าไปในบ้านเพียงลำพังแต่ทว่านักฆ่าคนหนึ่งก็เสียท่าให้กับแฮซังเขาจับมันดึงเข้าไปในห้องและก็ฆ่าทิ้งแล้วมือขวาของแฮซังก็ได้เข้ามาช่วยด้วยทั้งสองคนจับมีดช่วยกันสังหารนักฆ่าที่มาจากเกาหลีจนหมดและถือว่าฝีมือของเขาทั้งสองคนนั้นน่ากลัวมากด้านแฮซังก็ถามพวกนักฆ่าว่าใครเป็นคนส่งพวกแกมาในทีแรกมันเนี่ยก็ยังไม่ยอมตอบจนกระทั่งมันได้บอกออกมาว่าประธานชเวได้ส่งมาซึ่งประธานชเวนั้นก็คือพ่อของยงกีที่ถูกแฮซังฆ่าตายไปนั่นเองนะครับต่อมาแฮซังก็โทรหาประธานชเวแล้วเขาก็ตกใจมากที่แฮซังนั้นยังไม่ตายเพราะนักฆ่าที่เขาส่งไปนั้นเป็นนักฆ่าชั้นเลิศแฮซังก็บอกไปว่าแกเอาเงินของฉันไปทำไมให้เอาเงินกลับมาเดี๋ยวนี้ประธานชเวก็ตอบกลับไปว่าหลังจากที่แกฆ่าลูกของฉันแกยังมีหน้าจะมาขอเงินฉันอีกด้านแฮซังนั้นก็ตอบกลับไป เขาบอกว่าจะส่งลูกชายของประธานชเวกลับไปแต่ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าจะส่งไปแบบเป็นๆซึ่งแฮซังนั้นก็ยื่นคำขาดว่าให้เอาเงินมาให้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นเขาจะตามล่าตัวถึงเกาหลีด้านประธานชเวจึงได้วางสายโทรศัพท์เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเขาทั้งรวยและมีอำนาจแฮซังนั้นเป็นแค่นักเลงกระจอกกระจอกจะไปทำอะไรเขาได้ ส่วนทางด้านของมาซอกโดเขาก็ได้ไปที่พักของแฮซังและเมื่อเปิดเข้าไปก็พบว่านักฆ่าเกาหลีนั้นตายอยู่ตามพื้นซึ่งเขาก็ได้พูดคุยกับหัวหน้าว่าสงสัยเรามาช้าไปและระหว่างที่เขากำลังค้นห้องอยู่นั้นแฮซังก็ได้โผล่เข้ามาฟันไปที่หัวหน้าก่อนที่มาซอกโดจะได้เข้ามาช่วยและทันใดนั้นเองมือขวาของแฮซังก็ได้ล็อกคอมาซอกโดเอาไว้มาซอกโดจึงต้องหันมาชกหน้าของมือขวามันจนสลบไปซึ่งแฮซังก็ได้ฉวยโอกาสนี้วิ่งหนีออกไปได้นะครับเวลาต่อมาทางด้านของมาซอกโดก็ได้มาเยี่ยมหัวหน้าของเขาที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ฝากงานให้ลูกน้องของเขาที่เกาหลีสืบหาข้อมูลแล้วก็ได้แจ้งกลับมาที่หัวหน้าว่าแฮซังมีประวัติอาชญากรเพียบเลยโดยพฤติกรรมของมันก็คือการลักพาตัวคนที่มีเงินเพื่อจะเรียกค่าไถ่ส่วนทางด้านของยงกีนั้นก็ไม่มีการมาแจ้งความว่าคนหายเลยซึ่งมันก็น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันมาซอกโดนั้นจึงสั่งให้ลูกน้องของเขาตามเรื่องนี้ต่อไป ส่วนทางด้านของกงสุลปาร์คได้มาแจ้งกับมาซอกโดว่าทางเวียดนามขอเนรเทศเขาทั้งสองออกไปจากประเทศและให้ไปภายในคืนนี้เลยมาซอกโดนั้นก็เถียงกลับไปว่าจะกลับไปได้ยังไงคนร้ายที่เป็นสัญชาติของเขายังลอยนวลอยู่ในประเทศนี้อยู่เลยมาซอกโดนั้นจึงได้ไปขอให้ปาร์คล่อตำรวจไปที่อื่นแล้วเขานั้นก็ได้เข้าไปหามือขวาของแฮซังที่มานอนป่วยติดเตียงอยู่แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้มันฟังว่าให้บอกที่อยู่ของแฮซังมาเพื่อแลกกับการที่จะส่งตัวเขากลับเกาหลีไม่งั้นก็จะโดนตำรวจเวียดนามฆ่าเขาตายอยู่ที่นี่แน่ซึ่งมันนั้นก็ยอมบอกนะครับว่าแฮซังมันจะกลับเกาหลีอยู่แล้วโดยมันจะเดินทางทางเรือ และในเช้าวันรุ่งขึ้นมาซอกโดกับหัวหน้าของเขาก็เดินทางมาที่เกาหลีแล้วเขากับลูกน้องก็ได้มาหาอีซูซึ่งเป็นนักเลงในการควบคุมของเขาแล้วบอกต่อว่าเขาอยากได้เส้นทางเดินเรือของพวกที่ลักลอบเข้าเมืองด้านอีซูก็บอกไปว่าเขาเลิกทำเรื่องพวกนี้มานานแล้วมาซอกโดเนี่ยก็หงุดหงิดและก็ได้ให้อีซูเดินเข้ามาให้เขาบีบเป้าและเมื่อโดนบีบเป้าแล้วอีซูเนี่ยก็โทรไปหาคนรู้จักของเขาและก็แจ้งข่าวให้กับมาซอกโดฟังว่าเช้านี้มีเรือเข้ามาที่เกาหลีและคนที่ดูแลเรื่องนี้เขามีฉายาว่ากัปตันตาเดียวให้ไปถามคนคนนี้ก็จะได้ข้อมูลจากนั้นมาซอกโดก็ดูภาพจากกล้องวงจรปิดและก็พบว่าแฮซังมันกำลังจะขึ้นรถซึ่งเขาก็สั่งให้ลูกน้องจับตาดูรถคันนี้เอาไว้แล้วไม่นานหลังจากนั้นข่าวการตายของยงกีก็กลายเป็นข่าวใหญ่และต่อมาลูกน้องของมาซอกโดก็มาแจ้งข่าวกับเขาว่าเจอรถที่แฮซังใช้หลบหนีแล้วและเมื่อมาซอกโดเดินทางไปที่นั่นก็พบแต่รถแต่ไม่เจอตัวเขาแล้วก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเนื่องจากมันลบรอยนิ้วมือออกจากรถไปหมดแล้วซึ่งในตอนนั้นภารกิจตามล่าเงินของแฮซังก็เริ่มต้นขึ้นโดยมันปลอมตัวเป็นคนในบริษัทของประธานชเว แล้วก็นัดเจอกับฝาแฝดนักฆ่าที่ลานจอดรถโดยที่แฮซังได้ขึ้นไปในลิฟต์พร้อมกับประธานชเวและก็บอดี้การ์ดร่างใหญ่ของเขาระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ประธานชเวก็ถามบอดี้การ์ดของเขาว่านักฆ่าที่จ้างมาพร้อมแล้วใช่ไหมด้านบอดี้การ์ดก็บอกว่าพร้อมแล้วส่วนทางด้านของคู่แฝดที่อยู่ในลานจอดรถเขาก็สังเกตเห็นรถคันหนึ่งน่าสงสัยจึงเปิดเข้าไปดูและเมื่อเปิดดูก็พบว่าในนี้ไม่ใช่พวกของตัวเองเลยร่วมกันแทงคนในรถจนตาย ส่วนทางด้านในลิฟต์แฮซังก็เปิดฉากจัดการบอดี้การ์ดโดยการใช้มีดแทงลงไปที่ตัวมันแล้วในตอนนี้ประธานชเวก็ได้เป็นตัวประกันของแฮซังแล้วซึ่งในขณะนั้นตำรวจที่ดูกล้องวงจรปิดอยู่ก็เห็นว่าแฮซังมันกำลังจะขับรถหนีออกไปเขาจึงสั่งให้ทีมงานที่อยู่บริเวณนั้นดักจับมันแต่ก็พบว่ามันไม่ทันการแล้วนะครับโดยมันสามารถหนีออกไปได้ก่อนหลังจากนั้นแฮซังได้ส่งวิดีโอของประธานชเวที่ถูกนำไปเรียกค่าไถ่ให้กับคุณนายคิมแม่ของเขาดูพร้อมกับเรียกค่าไถ่ 2,000 ล้านวอนเมื่อมาซอกโดได้เห็นคลิปวิดีโอที่ประธานชเวถูกจับไว้เขาก็สันนิษฐานว่าที่ตรงนั้นอาจจะเป็นโรงงานร้างแล้วเขาก็สั่งให้ลูกน้องไปสืบต่อว่าที่ตรงนั้นมันคือที่ไหนและก็ได้มาคุยกับคุณนายคิมและก็แนะนำเธอว่าถ้าโทรมาอีกก็ให้บอกไปว่าจะให้เงินกับมันแต่ว่าจะเป็นเงินสดเท่านั้นหลังจากนั้นแฮซังก็ได้โทรเข้ามาที่มือถือของคุณนายคิมซึ่งทางตำรวจนั้นได้ดักฟังโทรศัพท์อยู่คุณนายคิมเนี่ยก็พยายามต่อรองว่าเธอจะให้เงินสดตามที่ตำรวจได้บีบมาแต่ว่าแฮซังก็บอกว่าให้โอนเงินเพราะว่าเธอนั้นไม่มีอำนาจในการต่อรองแต่คุณนายคิมก็ยังยืนยันว่าจะให้เงินสดและบอกอีกว่าให้เขารับข้อเสนอนี้ไว้ดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลยด้านแฮซังที่เข้าตาจนก็ตอบตกลงไปก่อนที่จะนัดสถานที่แลกเปลี่ยนประธานชเวกับเงินและมาซอกโดเนี่ยก็ได้เขียนโน้ตให้คุณนายคิมให้บอกมันว่าจะเอาคนขับรถไปด้วยด้านแฮซังนั้นก็ตอบตกลงทั้งมาซอกโดกับหัวหน้าก็ต้องหาคนขับรถซึ่งจะเป็นคนพาคุณนายคิมไปหามันแล้วในที่สุดมาซอกโดก็ได้ไปลักตัวอีซูมาโดยที่เขาไม่เต็มใจนักเลยส่วนทางด้านคู่แฝดเขาก็โทรไปหากัปตันตาเดียวเพื่อจะหนีไปยังประเทศจีนแฮซังเนี่ยก็ถามว่ามันไว้ใจได้หรือเปล่าด้านคู่แฝดก็บอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ทำเรื่องนี้ได้และเมื่อถึงเวลานัดอีซูเนี่ยก็ขับรถพาคุณนายคิมไปที่หมายแต่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าแฮซังได้สั่งการให้คู่แฝดขับรถตามพวกเขาอยู่ส่วนด้านตำรวจนั้นก็ได้ขับรถตามมาและอยู่ห่างอีกทีหนึ่งซึ่งทางด้านลูกน้องของมาซอกโดได้โทรบอกเขาว่าเจอโรงงานร้างแล้วมาซอกโดจึงได้บอกลูกน้องว่าให้เขาไปตามหาประธานชเวเลยส่วนทางด้านสายสืบลูกน้องของมาซอกโดก็ได้รายงานกับเขาไปว่าเขานั้นเจอฝาแฝดแต่ก็ไม่เจอกับแฮซังและในตอนนั้นแฮซังก็ได้บอกคุณนายคิมผ่านโทรศัพท์ว่าให้กลับรถเดี๋ยวนี้โดยที่เขาทำอย่างนี้ก็เพราะว่าเขานั้นต้องดูว่าเธอจะพาตำรวจมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งในตอนนั้นอีซูก็ได้กลับรถตามที่มันบอก ส่วนทางด้านตำรวจที่ขับรถตามมานั้น ก็จะขับตามไป แต่ว่ามาซอกโดก็ได้ห้ามไว้ แล้วบอกว่าอย่าตามไปเด็ดขาด เดี๋ยวมันจะรู้ตัว แล้วเขาก็สั่งให้สายสืบอีกทีมหนึ่งนั้นตามไปแทน ทางด้านของตำรวจคัง ซึ่งเป็นลูกน้องของมาซอกโดนั้น ได้มาที่โรงงานร้าง แล้วก็เจอกับรถคันหนึ่ง ซึ่งมันเป็นรถคันที่ประธานชเวถูกจับมา เมื่อเขาเห็นดังนั้น เขาก็มั่นใจว่าประธานชเวนั้นอยู่ที่นี่จริงๆ เขาเลยเข้าไปข้างในโรงงาน แล้วก็เจอกับประธานชเวที่นอนสลบอยู่ เขาจึงรีบเข้าไปช่วย และจะเอาตัวประกันออกมา แต่ไม่ทันใดแฮซังก็ได้โผล่เข้ามาด้านหลัง และก็แทงเข้าไปที่เขา และในตอนที่เขาล้มลงนั้นแฮซังก็จะแทงเพื่อปิดฉาก แต่ทว่าในตอนนั้นตำรวจที่อยู่บริเวณนั้นก็ได้เข้ามาช่วยไว้ทัน ซึ่งแฮซังนั้นมันก็สามารถหนีไปได้อีก ต่อมาตำรวจได้มารวมตัวกันที่โรงงานร้าง รวมถึงหัวหน้าของมาซอกโดด้วย เขาได้โทรไปหามาซอกโด และบอกว่าตอนนี้เราได้ตัวประธานชเวแล้ว และหัวหน้าก็ได้สั่งการให้มาซอกโดนั้นจัดการมันได้เลย ซึ่งในตอนนั้นแฮซังก็รู้ตัว และโทรหาคู่แฝดและก็บอกพวกมันว่ายกเลิกแผนทั้งหมด แล้วกลับไปเจอกันที่โรงแรม เพราะตอนนี้ตำรวจได้ตามเขามา แต่คู่แฝดนั้นก็เกิดความระแวงเพราะคิดว่าเขานั้นยังไงก็เป็นโจร และเขาก็คงจะเชิดหนีเอาเงินไปคนเดียว แล้วก็ด่าแฮซังผ่านโทรศัพท์ว่าอย่ามาออกคำสั่งกับเขา ซึ่งในตอนแรกแฮซังเนี่ยก็คิดว่าจะหนีไป แต่เมื่อเจอเรื่องดังกล่าว เขาก็ตัดสินใจจะกลับไปเอาเงิน เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว พร้อมทั้งยูเทิร์นรถไปเอาเงินทันที ส่วนทางด้านมาซอกโดนั้นก็โทรหาคุณนายคิม และบอกว่าตอนนี้ตำรวจเจอสามีของคุณแล้ว ในตอนเดียวกันก็เห็นว่ามีรถสีขาวขับตามอีซูมา เขาจึงได้บอกกับอีซู ซึ่งเขานั้นบังคับรถอยู่ และบอกว่ารถสีขาวนั้นคือรถของคนร้าย ให้ระวังตัวเอาไว้ด้วย แล้วก็บอกแผนการให้เขาเข้าใจว่าให้อีซูนั้นขับรถไปตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และหลังจากนั้นตำรวจจะจัดการมันเองส่วนทางด้านคู่แฝดที่ขับรถอยู่นั้น พวกมันก็มองกระจกหลัง แล้วสังเกตเห็นว่ามีรถคันเดิมขับตามมาอยู่ แล้วยังไงก็คิดว่าพวกตำรวจนั้นตามมาอยู่แน่ มันเลยตัดสินใจขับรถไปปาดหน้าของอีซูกับคุณนายคิม อีซูที่เห็นว่าท่าจะไม่ดี เลยขับรถเข้าไปที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า เมื่อเห็นดังนั้นคู่แฝดเลยขับรถตามไปแต่เนื่องจากเขารีบเป็นอย่างมากทำให้รถไปชนรถของชาวบ้านที่มาห้าง และในตอนนั้นอีซูก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสดี เขาจึงบอกให้คุณนายคิมลงจากรถและวิ่งหนีเข้าไปในห้างซะ และเมื่อเห็นดังนั้นคู่แฝดเลยแบ่งกันไปจัดการ โดยที่คนหนึ่งพุ่งเข้าหารถของอีซู ส่วนอีกคนนั้นวิ่งตามคุณนายคิม โดยมันที่กระโดดขึ้นไปบนรถของอีซู เขาก็ได้ขับรถแล้วเบรกทำให้มันกระเด็นไปฟาดกับรถอีกคันหนึ่งแต่แล้วอีซูก็ได้เห็นกระเป๋าเงินในรถ ซึ่งเขาก็เกิดความโลภขึ้นมา แล้วก็ได้ขับรถหนี หวังจะเชิดเงินไปคนเดียว ซึ่งในตอนนั้นมาซอกโดกับทีมงานของเขาก็ได้บุกมาที่ห้างพอดี แล้วตำรวจสองคนก็มาช่วยจัดการฝาแฝด โดยทั้งสองคนจับหัวมันให้ฟาดกับกระจกรถ จนกระจกรถแตกออกมา ส่วนแฟนอีกคนหนึ่งก็ได้วิ่งตามคุณนายคิมเข้าไปในห้างเพื่อจับตัวเธอ แล้วในที่สุดก็ไล่ตามตัวเธอได้ทัน เมื่อมันจับตัวเธอได้ มันก็ถามไปว่าคนขับรถมันหายไปไหน แต่ไม่ทันไรมาซอกโดก็ได้เข้ามาช่วย โดยเขาจับมือของฝาแฝดบิดจนมันร้องเสียงดัง ในตอนที่มันนั้นใช้มีดฟันไปที่เขา แต่เขานั้นก็ใช้หมัดชกเข้าไปที่หน้าของมันเต็มๆ หลังจากนั้นมาซอกโดก็ได้มาจุดที่รถชนกัน ลูกน้องของเขาแจ้งว่าอีซูนั้นได้ขโมยเงินหนีไปแล้ว ส่วนแฮซังก็หนีไปโดยที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นตำรวจก็ออกหมายจับทั้งสองคน และในตอนนั้นแฮซังก็เก็บของเพื่อจะหนีออกนอกประเทศไป แต่ก็ได้พบกับข่าว ซึ่งรายงานว่าอีซูอาจจะหนีลักลอบเข้าจีน และก็คาดการณ์ได้ทันทีว่ามันคงใช้เรือหนี และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อีซูได้โทรไปหากัปตันตาเดียวเพื่อจะขอใช้เรือ แม้ว่ากัปตันตาเดียวจะเรียกเงินจากเขามากแค่ไหน เขาก็ยอมจ่าย เพื่อจะออกไปจากประเทศนี้ พร้อมกับเงินมหาศาล ด้านกัปตันตาเดียวก็บอกกับเขาว่าให้รออยู่ที่นั่น เดี๋ยวเรือจะไปรับ และหลังจากนั้นแฮซังก็ได้ไปหากัปตันตาเดียวถึงที่ พร้อมกับเอามีดมาข่มขู่ และก็ถามเรื่องของอีซู และเมื่อได้รู้ที่อยู่ของอีซูแล้ว เขาก็เดินทางมาหามันถึงที่ แต่อีซูเนี่ยก็ไม่ได้กลัว เขาชักมีดออกมา แล้วก็ประกาศว่าเขานั้นคือนักฆ่าจากเขาเหลียงซาน แต่ทว่าทางด้านของแฮซังนั้น มันก็หยิบมีดอิโต้ประจำตัวของมันมา อีซูซึ่งเป็นคนขี้ขลาดอยู่แล้ว ก็เลยยอมแต่โดยดี โดยชูสองมือขึ้น แล้วให้เขาเอากระเป๋าไปได้เลย แต่ว่าแฮซังนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเขา พร้อมกับเอากระเป๋าเงินขึ้นรถเมล์ออกไปเฉยๆ ด้านอีซูที่ไม่มีทางเลือก ก็โทรหามาซอกโด แล้วแจ้งว่ามันได้ขึ้นรถเมล์หนีไปแล้ว ส่วนทางด้านของมาซอกโด เขาได้ตั้งด่านสกัดกั้น และเมื่อรถเมล์มาจอด เขาก็ได้เข้ามาในรถ และก็ไล่ผู้โดยสารทุกคนออกไป เพราะว่าเขามีธุระที่ต้องสะสางกับแฮซัง ด้านแฮซังที่นั่งอยู่เบาะหลังก็บอกว่าแกฉลาดดีนะ ทำไมต้องดิ้นรนเพื่อตามล่าฉันขนาดนี้ด้วย แล้วมันก็เสนอที่จะแบ่งเงินให้กับเขา มาซอกโดเนี่ยก็บอกว่าแกนี่คงประสาทเสียไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะเป็นคนช่วยกระทืบแก เพื่อเรียกสติกลับคืนมาเอง ด้านแฮซังก็ได้พุ่งเข้ามา เอามีดฟันมาซอกโดอย่างไม่ยั้ง แต่มาซอกโดเขาก็สามารถหลบได้ พร้อมกับปล่อยหมัดไปที่มัน ก่อนจะถีบมันลงไป แล้วก็ถีบซ้ำอีกที จนตัวของมันกระเด็นทะลุกระจกหน้ารถไป ซึ่งมันนั้นก็พยายามตะเกียกตะกายหนี แต่มาซอกโดเนี่ยก็จับตัวมันยกขึ้นมา และทุ่มไปกับหน้ารถเก๋ง ในตอนที่มันนอนพะงาบพะงาบอยู่ มันเนี่ยก็ได้บอกว่ามันจะตามมาฆ่าเขา รวมถึงครอบครัวของมาซอกโดด้วย มาซอกโดนั้นจึงชกไปที่หน้าของมันอย่างจัง หลังจบเหตุการณ์ในครั้งนี้ มาซอกโดก็โทรหาอีซู และบอกว่าขอบคุณนะที่ทำให้แผนสำเร็จ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตอนที่อีซูจะหนีไปพร้อมกับเงินนั้น มาซอกโดได้ส่ง SMS ไปหาเขาว่าที่ธนบัตรมีตาประทับอยู่ ถ้าแกเอาเงินไปใช้แกก็จะถูกจับ หลังจากนั้นมาซอกโดก็ได้บอกว่าให้เขาทำเหมือนว่าจะขโมยเงินหนีไปประเทศจีน ซึ่งมันก็เป็นแผนของเขาทั้งหมดที่ล่อแฮซังให้โดนจับ แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้นั้นสนุกและมันสุดๆเลยเลยครับ โดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.0 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก 96%และสุดท้ายก่อนจากกัน ผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์และ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกับพวกเราได้ใหม่ สวัสดีครับ